For your support.
อืม
ยังมีเล็กๆกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะนั่นเดี๋ยวต้องหามุมอื่นดีกว่า
Uh, small foundation, but but great job, great job for
The foundations, because we work on a grassroots level.
Yeah.
So we work together with the local people trying to provide jobs for people.
What the name of foundation?
In Thai?
อันเนี้ย
อ่านออกแล้วก็เขียนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า Special School
ต้าเอาน้องต้าขึ้นมาจ้ะ
อืม
ต้ามา
นี่นี่น้องต้าน้องต้า
น้องต้ามาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
พี่ต้า
น้องต้ามาลูกมาสไตล์เนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือนะ
ใช่
เขาสอบไม่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
น่าจะหนังสือของคนกระดูก
อุปกรณ์ดนตรีก็คือได้รับบริจาคแล้วก็กลุ่มอาสาสมัคร
ง่ายๆที่เขาบริจาค
อืม
เราจะสนับสนุน
เพราะว่าทุกคนสามารถดูได้เราไว้ในคอมพิวเตอร์
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับงบประมาณหรือว่าที่
สวยมาก
มากขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนเธอร์แลนด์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 โอเคว่าสวยกว่าเราอีกเหรอ สวยกว่าเรา
ขอขอบคุณท่านวิบูลย์รัตนภาวงศ์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีพระราชพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้พิการส่งเสริมการประกอบวิชาชีพอิสระและบริการสื่อ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีกลุ่มผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการที่ต้องการมีรายได้จึงได้จึงได้สร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อฝึกอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่การสกินเสื้อและเลี้ยงปลาดุกในบ่อขึ้นมา
แล้วก็ผู้ปกครองและเด็กๆครับ วันนี้ผู้ว่ายินดีครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพวกเราที่นี่ ซึ่งได้รับทราบข้อมูลการดำเนินการของพวกเราและมูลนิธิที่สนับสนุนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วการอะไรทุกอย่างสามอย่าง กินเสื้อเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงปลาดุกนะครับซึ่งอันนี้
เอาน้องช่วย
วันหลังเราเอาฝีมือน้องต้าด้วยก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าได้แน่ๆเลย
เนาะโอ้ใช่เหมือนคุณนายบอก
สีพี่เลี้ยงต้องช่วยใส่อ่ะ
สีกับกิจกรรมใหม่ค่ะคุณนายค่ะที่พยายามลองใช้ดูเพื่อให้เขามีสมาธิขึ้นแต่ถ้างาน
เอาปื๊ดกดแรงๆแน่นๆปื๊ดไปเลยปื๊ดปื๊ดเด้งไปเด้งไปแรงแรงเออเข้าอีกอีกทีนึงเอาแรงแรง
อ่าเห็นลายตัวอักษรแล้ว โอเคข้างๆนี้อีกไหมลูกนี่อีกไหม งามมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเย้ น้องเก่งมาก
ไอ้รูปนี้เนี่ย
เอาคนสกรีนเอาคนสกรีนมาด้วยเมื่อกี้น่ะ